ยินดีต้อนรับสู่ Movie Vibes by YoYho พื้นที่ของคนรักหนังที่ feeling ต้องมาก่อน หนังบางเรื่องดูแล้วงงแต่ดูรีวิวเราแล้วจะงงกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Movie Vibes by YoYho โลกหลังวันสิ้นโลกกลายเป็นทะเลทรายแผกว่าง ไม่มีทรัพยากร ไม่มีความเมตตา ไม่มีความหวัง ทุกชีวิตต้องแข่งกันเอาชีวิตรอด และในดินแดนรกร้างนี้ มีอาณาจักรที่ถูกปกครองด้วยอำนาจเหี้ยมโหดของอิมมอร์ตันโจ ผู้ปกครองที่ไม่เคยปราณีใคร กล้องซูมเข้าไปที่ป้อมปราการขนาดใหญ่กลางทะเลทราย ที่นั่นฟูริโอซาเด็กสาวผมดำสั้น ใบหน้ามุ่งมั่นกำลังถูกฝึกฝนอย่างหนัก ฟูริโอซาเด็กสาวผู้ถูกจับมาเป็นทาสตั้งแต่ยังเด็ก ถูกฝึกฝนให้เป็นนักรบที่ไร้หัวใจ ไร้คำถามเพื่อเป็นเครื่องมือในมือโจ แต่เธอไม่ใช่เด็กธรรมดา มีไฟบางอย่างลุกโชนในหัวใจของเธอ ฟูริโอซาเด็กสาวผู้ถูกจับมาเป็นทาสตั้งแต่ยังเด็ก ถูกฝึกฝนให้เป็นนักรบที่ไร้หัวใจ ไร้คำถามเพื่อเป็นเครื่องมือในมือโจ แต่เธอไม่ใช่เด็กธรรมดา มีไฟบางอย่างลุกโชนในหัวใจของเธอ ชีวิตในอาณาจักรและความโหดร้ายของโจ ฟูริโอซากับกลุ่มทหารทำงานภายในอาณาจักร เตรียมรถรบและอาวุธ ฟูริโอซาพูดกับตัวเอง นี่คือโลกที่ฉันถูกบังคับให้รับ แต่ในใจฉันรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากเป็น ตัดไปที่ฉากเจ้าสาวหลายคนถูกขังอยู่ในกรงเหล็กในค่ายทหาร พวกเธอดูอ่อนแอและหวาดกลัว โจเก็บหญิงสาวเหล่านี้ไว้เป็นสมบัติส่วนตัว เพื่อรักษาอำนาจและเผ่าพันธุ์ของตนเอง แต่สำหรับฟูริโอซาแล้ว สิ่งนี้เกินจะยอมรับได้ จุดเปลี่ยนการตัดสินใจหลบหนีฟูริโอซาคุยกับเจ้าสาวคนหนึ่งที่ชื่อไนลาในความลับ ไนลา ถ้าเธอช่วยเรา เราจะเชื่อใจเธอฟูริโอซาฉันจะพาพวกเธอหนีไป จากที่นี้ จากโจ และจากความโหดร้ายนี้ด้วยความมุ่งมั่น ฟูริโอซารวบรวมกลุ่มคนไว้และวางแผนหลบหนีอย่างเงียบๆ การหลบหนีและการไล่ล่า ฟูริโอซาขับรถบรรทุกใหญ่พาพวกเจ้าสาวหนีออกจากค่าย ท่ามกลางการยิงปืนและการไล่ล่าของกองทัพโจ การหลบหนีไม่ใช่เรื่องง่าย ทะเลทรายแผดเผาและเต็มไปด้วยอันตราย กองทัพโจไล่ตามไม่ลดละฉากบู๊ดวลปืน รถระเบิด ฟูริโอซาสู้รบอย่างดุเดือด แสดงความแข็งแกร่งและความเฉลียวฉลาด อุปสรรคและความสูญเสียในระหว่างทางกลุ่มถูกโจมตีจนมีผู้บาดเจ็บบางคนต้องสละชีวิต ฟูริโอซาร้องไห้และโกรธ เราไม่สามารถแพ้ได้ เราต้องรอดเพื่อพวกเธอ เพื่ออิสรภาพ แม้ต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตา ฟูริโอซาก็ยังไม่ยอมถอย แม้จะเจอศัตรูเก่าที่ทรยศและทำร้ายเธอมาก่อน การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับอิมมอร์ตัน โจ ฟูริโอซาและกลุ่มถูกล้อมในหุบเขาโจมตีโดยตรงโดยกองทัพโจ โจ ตะโกน เธอหนีไม่ได้ โลกนี้เป็นของฉัน ฟูริโอซา มั่นใจ โลกนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียว ฉันจะสู้จนถึงที่สุดเพื่อเสรีภาพ การต่อสู้สุดเดือดระหว่างฟูริโอซาและโจ ชัยชนะและการเริ่มต้นใหม่ หลังการต่อสู้ฟูริโอซาชนะและพากลุ่มเจ้าสาวไปถึงดินแดนใหม่ที่ปลอดภัย การเดินทางอันยาวนานและยากลำบากจบลงที่นี้ ฟูริโอซากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการต่อสู้เพื่ออิสรภาพในโลกที่โหดร้ายนี้ ฟูริโอซาพูดกับกลุ่ม นี่คือชีวิตใหม่ของเรา เราจะไม่ยอมถูกกดขี่อีกต่อไป ฟูริโอซายืนมองทะเลทรายและท้องฟ้ากำลังคิดถึงอนาคตที่รออยู่ ฟูริโอซาหญิงสาวที่เคยถูกจับเป็นทาส วันนี้เธอคือผู้หญิงที่กล้าลุกขึ้นสู้และเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เพื่ออิสรภาพที่แท้จริง เสียงดนตรีจังหวะทรงพลัง เสียงลมทะเลทรายพัดเบาๆ ภาพค่อยๆ จางวน